แกงเห็ดจ้าทุกคน แกงเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ที่ไปเก็บมาวันนี้เนาะ เดี๋ยวใส่ใบแมงลักก็กินได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ใบแมงลักแล้วจ้าทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เป็นใบแมงลักแช่แข็งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ หอมเหมือนเดิมนะคะ กินได้แล้วค่ะ ปรุงรสชาติแบบนัวๆนะคะ ค่อยอร่อยหวาน เดี๋ยวเติมน้ำปลานิด ครัวฟ้ายังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ ทุกอย่างก็ยังรกๆเลอะๆอยู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ป่านะคะเพื่อนๆ พ่อใหญ่มาส่งเข้าป่าหาเห็ดนะคะ วันนี้ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเจอไหมอู้เจอเจอเห็ดอันนี้ค่ะทุกคน เห็ดน้ำหมากดอกใหญ่ใหญ่ทุกคนนี่ นี่ค่ะ โอ้ยดอกเบ้อเร่อเลยนี่ เดินเข้ามาก็เจอเลยนะคะ เห็ดน้ำหมากนี่ ดอกเบ้อเร่อเลยแต่ไม่เอานะคะ แก่แล้ว ไปค่ะทุกคนไปต่อ เราไปดูกันนะคะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆว่าวันนี้ฟ้าจะได้เห็ดอะไรออกไปบ้างเนาะ ป่าเก่าป่าเดิมปีที่แล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าฝนไม่ตกเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า นี่นะคะ สภาพป่าจ้า วันนี้อากาศดีค่ะทุกคน หลังจากที่เสร็จภารกิจการงานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ป่านี้นะคะ ทุกคน ปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยฟ้าเก็บเวิ้งนี้นะคะ ทุกคน เวิ้งนี้ได้เต็มตะกร้าเลยนะคะ แต่ปีนี้นะคะ ไม่ออกเลยแม้แต่ดอกเดียวนะคะ ทุกคน แสดงว่าเขาออกปีเว้นปีแน่เลย อืม เห็ดออกปีเว้นปีนะคะ คือถ้าเห็ดผึ้งหวานก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ปีที่แล้วออกเยอะ ปีนี้อาจจะไม่มีเลยแม้แต่ดอกเดียวนะคะ ทุกคน เนี่ยไม่เจอเลยนะคะ หรือว่ามีคนเข้ามาเก็บไปแล้วไม่มีเลยสักดอกค่ะทุกคน เจอแต่เห็ดน้ำหมาก เจอแล้วค่ะทุกคน อีกดอกนั้นตายแล้ว แต่ไม่ใช่สไตล์พินนะคะเพื่อนๆ เป็นเห็ดผึ้งขาลายเนาะ โอ้ยกำลัง โอ้ยกำลังสวยเลยค่ะทุกคนนี่ เห็ดผึ้งขาลาย นี่ดอกที่สอง นี่ นู่นอีกดอกหนึ่งนะคะเพื่อน ดอกนี้แก่แล้วจ้ะ โอ้ยแก่แล้วงูนเลย นี่อีกดอกหนึ่งนะคะข้างๆกันนะคะเพื่อนๆได้สามดอกจ้า แต่ว่าไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะทุกคนเป็นเห็ดผึ้งขาลายแต่กำลังออกนะคะทุกคนค่ะ เนี่ย โอ้ยดอกน่ากินค่ะตะมุตะมินี่ โอ้ยได้แกงแล้วค่ะทุกคนค่ะจะไปแกงใส่ฟักทองเนาะ ไปค่ะทุกคนไปต่อ นู่นค่ะพ่อใหญ่ เดินอยู่ดุ้ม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 นู่นไปเร็วมากนะคะหาเห็ด คนหาเห็ด เจออีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งขาลาย เออ ช่วงนี้มีแต่เห็ดผึ้งขาลายเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีแต่ นู่นอีกดอกนึงอุ้ยมีเป็นกลุ่มเลยทุกคนตรงนี้สี่ห้าดอกเลยค่ะ ไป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 เก็บเก็บเก็บ นี่ เขาชอบเกิดแบบนี้เนาะ เห็ดผึ้งขาลาย โหยขาแน่นปังเลยค่ะทุกคน แข็งปัง นู่นอีกสองดอก นี่ นี่ ไม่ได้เห็ดผึ้งก็เอาเห็ดผึ้งขาลายก็ยังดีนะคะทุกคน มาไม่ได้เสียเที่ยวเนาะ เนี่ยเป็นกลุ่มเลยค่ะ โอ้ย นี่ นี่ค่ะทุกคน นู่นอีกจีน้อย อ๋อ โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยหาต่อหาต่อ ดูซิว่ามีอีกไหม เมื่อกี้ฟ้าเก็บตรงนั้นนะคะ สาม สามดอกนะแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็มาเจออีก ตรงนี้ได้ห้าดอกนะคะทุกคนห้าดอกจ้า กลุ่มเดียวห้าดอก ไป ใส่ตะกร้าอุ้ยหัวหลุด โอ้ยได้หลายดอกแล้วค่ะทุกคน พอจะได้แกงแล้วเด้อ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวไปหาผักผสมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะแถวๆนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะชอบเกิดอยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าเขาเกิดเขาก็จะเกิดเป็นหมู่ๆไปเลยนะคะทุกคน อืมอันนี้เจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้ สงสัยจะเป็นเห็ดไข่หรือเปล่าคะทุกคนเนี่ย เนี่ยค่ะกำลังตะมุตามิ นู่น อ๋อไม่ใช่เห็ดไข่เห็ดอันนั้น เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกค่ะทุกคน ภาษาเยอรมันเขาเรียก เพเลน เพเลนพิน ทำความสะอาดเห็ดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะจะแกงกินเลยนะคะวันนี้ ได้มาสี่ห้าดอกนะคะแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ เห็ดหายากยากนะคะทุกคนปีนี้เนาะ พอจะแกงใส่ฟักทองนะคะ ผ่าให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคนดูสิขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะหวาน แกงใส่ฟักทองนะคะตอนเย็น ปัดปัดเอาดินออก แกงจะได้อร่อย เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กัน แต่เห็ดยี่ห้อนี้นะหนอนไม่ค่อยกินนะคะเห็ดเห็ดพันธุ์นี้ พันธุ์เห็ดขาลายเนี่ย คือฟ้าชอบอย่างหนึ่งถ้าเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคนโหเกิดปุ๊บอะแหว่งหมดแล้ว ทั้งทากทั้งหนอนเจาะ โอ้ยนี่ก็ได้ถ้วยใหญ่แล้วนะคะทุกคนเนี่ยพอดีฟ้ามีมังลักใบแมงลักแค่ในในช่องแข็งเนาะจะ ก็จะเอามาทำกินให้มันหมดเนาะทุกคน แกงเห็ดเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวใส่ใบแมงลักก็กินได้แล้วนะคะทุกคนนู่นน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะนี่ เห็ดที่ไปเก็บมาได้วันนี้นะสิบฝาดอก สิบฝาดอกนะไม่ใช่ดอกใหญ่นะคะเพื่อนๆดอกเล็กๆ แกงเห็ดผึ้งขาลายตะมุตามิค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ อุ่นข้าวเย็นกินนะคะเพื่อนๆข้าวนี่ก็หุงไว้ ตั้งแต่เมื่อวานเนาะไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวานซืนเนาะ หาป้าหาช้อนก่อนเด้อ หาส้อมค่ะทุกคนหาส้อม บ้านก็ยังไม่เสร็จนะคะยังรกรุงรังอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะแต่คิดถึงเพื่อนๆนะคะก็เลย มาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ กินข้าวด้วยกันจ้า อืม มาดูที่แกงเห็ด แกงเห็ดใส่ แกงเห็ดใส่อันนี้ ฟักทองค่ะทุกคน ฟักทองนี่ก็ฟ้าพันธุ์มาจากเมืองไทยนะคะแล้วก็ให้ให้เพื่อนเขาไปปลูกเนาะ มันมันมันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนแกปลูกดกนะคะปลูกได้ตั้งสิบกว่าลูกนะคะ ให้ไปแค่สองต้น ของเจ้าของยังไม่ได้กินเลยจ้ะ อ๋ออร่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะเห็ดนะคะเห็ด เห็ดผึ้งขาลายจ้า เขาก็จะกินรสชาติก็จะออกกรุบกรุบกึดกึดนะคะทุกคน จุดเด่นของเห็ดเอ่อเห็ดผึ้งขาลายก็คือว่า เขาจะไม่มีเมือกนะคะทุกคนนี่คือจุดเด่นของเขานะคะที่จะทำให้เขากินอร่อยกว่า กว่าเห็ดผึ้งชนิดอื่นเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะเห็ดผึ้งชนิดอื่นนี่ถ้าเกิดเออเราทำกับข้าวหรือแกงหรืออะไรเนี่ยมันก็จะมีแบบลื่นๆนะคะทุกคนลื่นๆ แต่อันนี้ของเขาจะไม่มีนะคะฟ้าก็เลยชอบกินผึ้งเห็ดผึ้งแบบนี้มากกว่า แต่ว่าก็หายากนะ ปีที่แล้วฟ้าไม่ได้ซากดอกเลยค่ะ พ่อใหญ่ก็กลับบ้านไปแล้วเนาะ ส่งฟ้าไปหาเห็ดนะคะ กลับมาแกก็มาประกอบประกอบตู้ให้ ให้ตัวหนึ่งนะคะนี่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ อันนี้พ่อใหญ่แกประกอบเสร็จแกก็กลับบ้านไปเนาะ อืม ก็ยังไม่เสร็จดีนะคะ ต้องใส่เอ่อ ต้องใส่หูจับอีกนะคะ อาทิตย์หน้าแกถึงจะมาประกอบให้ต่อนะคะ ห้องครัวก็เหมือนกันนะคะ อาทิตย์หน้าแกก็จะมาทำให้ต่อเนาะ เพื่อนๆ คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าฟ้ามีเวลาและมีโอกาสนอกจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า